สวัสดีครับ แอปนี้จะสอนวิธีการแก้ปัญหากล้อง hilook นะครับ หรือ hikvision นะครับ ที่ใช้แอปพลิเคชัน hilook นะครับ เมื่อเราเปิดแอป hilook ขึ้นมานะครับ โปรแกรมจะแจ้งเตือน เป็นข้อสังเกตนะครับ ให้อัปเดตนะครับ ให้เรากดไปที่เรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ระบบจะนำไปที่เว็บสโตร์ของ hikvision นะครับ ถ้าเราใช้ Android ก็เลือก Android นะครับ ถ้าเราใช้ iPad หรือ iPhone ให้เลือก iOS นะครับ ทีนี้ให้เราโหลด ดาวน์โหลด Hiklookvision เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมานะครับ สี่จุดห้าจุดศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดเลยครับ ระบบก็จะให้เลือกเบราว์เซอร์เพื่อให้ดาวน์โหลดนะครับ เราก็เลือกอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ที่เราถนัดนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ของแอปเพื่อทำการติดตั้งครับกำลังเริ่มดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับ จนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วเราก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วทำการติดตั้งครับ ในการติดตั้งก็รอสักครู่นะครับ ถ้าโทรศัพท์เร็วก็จะไวหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเปิดครับ เราก็สามารถที่จะเข้าแอป hilook นะครับ เพื่อดูกล้องวงเจ็ดดูกล้องวงจรปิดได้ตามปกตินะครับครับ ขั้นตอนก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครมีปัญหาดูกล้องออนไลน์ไม่ได้ก็ให้อัปเดตเวอร์ชันนะครับ โดยเข้าไปที่ Hikvision App Store นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ เราจะดาวน์โหลด Hikconnect ก็ได้นะครับ หรือว่า Hiklookvision ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ตรวจสอบเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชั่น สี่จุดห้าจุดศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดแชร์นะให้ผู้อื่นได้รู้และรับทราบด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ